คนต่อไป standby แล้ว ใกล้แล้ว เดี๋ยวเร่งหน่อยนะ เราจะได้ช็อตรวมด้วย การบ้านน้องยังไม่เสร็จ <laughs> ได้ค่ะ มาเด็กๆมาพี่อัด vlog ลงทีละคนให้หน่อย มา ขยับมา ขยับมา ทุกคนตอนนี้เรากำลัง ถ่ายเข้าฉากเซตอยู่นะครับ ก็คือแบบว่าแต่ละคนก็ไปเก็บภาพรวม อันนี้คนแรกน้องโอ๊ต น้องโอ๊ตนี่เป็นสายรหัสเป็ด เพราะว่าเป็ดรหัส111นะฮะ อันนี้เป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นจบมาหลายปีแล้ว น่าจะเป็นลูกหลานเลนโหลน คือไม่รู้เหมือนกันว่าจะเรียกอะไรดี น้องโอ๊ต อยู่ปีหนึ่งเนาะ
ครับ
โอเค เดี๋ยวนะ โอ๊ตเล่น IG ไหมปกติ
เล่นครับ
เล่น เดี๋ยวพี่ขึ้น IG ให้ ไว้เนาะ ไว้อันนั้น แต่ว่าช่องพี่อ่ะ คือตอนแรกอ่ะมันยังไม่มีคนติดตามมากหรอก แต่ว่าคือช่องหลักพี่อ่ะพี่ทำนางงาม แต่ว่าแบบพี่เริ่มจะมาทำ vlog เพราะว่าถ้าพี่เอา vlog ไปลงช่องนางงามไม่มีคนดู เพราะว่าเขาต้องการคอนเทนต์ที่เป็นนางงาม พี่ก็เลยแบบเปลี่ยนช่องดีกว่า ยังไงฝากทุกคนเอ็นดูน้องโอ๊ตด้วย <laughs> คนถัดไป คนถัดไป ขยับมาซิสลับตำแหน่งกัน สลับตำแหน่งกัน อันนี้แบบว่าแบบ
ครับ
ฮะ อนาคตดาราของเรา <laughs> ชื่ออะไร
พี่เฟสครับ
ปีนี้หวังมงไหม
ลงก็ดีครับ
<laughs> ก็ ต้องรอดูกันต่อไป เพราะว่าเฟซนี่แบบความมั่นใจสูงมาก คือความมั่นใจสูงมาก แต่เราก็ต้องดูอีกทีว่ากรรมการจะมองเห็นไหมนะฮะ ซึ่งปีนี้เป็ดมาดูน้องๆปีสุดท้ายแล้ว เพราะว่าปีหน้าเป็ดอาจจะแบบไม่ได้มาดูช่วย เพราะว่า มันเผื่อติดงานติดอะไรเยอะแยะสิ่งนะฮะ ยังไงเป็นกำลังใจให้น้อง เฟส โอเคเกือบลืมเนาะ
ครับ
เฟซปกติเล่น IG ป่ะ คือพี่เห็น IG ไม่อัปเดตเลย
เล่นครับก็เล่นบ้าง
เล่นบ้าง
ครับแต่ก็ไม่ได้โพสต์อะไรมาก
เริ่มนะ เริ่มอัพ เริ่มโพสต์เพราะว่าแบบเขาเรียกว่าสร้างผู้ติดตาม
ครับ ครับผม
ยิ่งมีแบบว่าแบบประกวดดาวเดือนคนยิ่งหมายปองแบบตาม IG
ครับ
ยอด follow IG มีผลต่อการเรียกยอดเรียกกับค่าตัวงาน
ครับผม
โอเค ทุกคนฝากเฟซไว้ด้วยนะฮะอ่ะ คนถัดไปไล่มาไล่มา <laughs>
ไป
มา <laughs> เลิกง่วงนอนมานี่อันนี้พี่นั่งสัมภาษณ์หน่อยเร็วเร็ว
สวัสดีครับ
นี่ไงเต้าน่ารักของพี่เป็ดนะ <laughs> ทรงผมนี้หล่อจำไว้นะ <laughs> ทำไมถึงแบบทำไมถามหน่อยทำไมถึงไม่มั่นใจทรงผมนี้
ไม่เคยไว้ครับผม
จริงเหรอ
จริงไม่เคยไว้
แล้วปกติก็คือแสกกลางตลอด
แสกกลางตลอดจนกว่ายาวมา ขนาดปิดหน้าผากยังไม่เคยไว้เลยมีแต่แสกออกใช่ฮะ
จริงเหรอ ต้องลองนะเพราะว่าแบบพอเราเปิดผมมาน่ะหล่อมากเลย
แต่ผมเคยแบบเคยเปิดขึ้นเดี๋ยวผมบอกพี่อะตอนเซตอะเปิดขึ้นสองข้างแล้วก็
อาๆๆๆอ๋อแบบว่าแบบคือเปิด
เหมือนแสกแต่ว่าก็แค่แหวกออกข้างบนแล้วก็หล่นมาเส้นหนึ่ง
อาแสกเปิด
เท่ดีนะ
ก็เป็นคนละแบบดีแต่ว่าอันเนี้ยรู้สึกว่าแบบเขาเรียกว่าหล่อ smart
มันดูเรียบร้อย
ใช่ดูเรียบร้อยเออแล้ว
แต่ผมเป็นคนไม่เรียบร้อย
<chuckles> แล้วตัวจริงเป็นคนยังไง <chuckles>
<laughs> ดื้ออยู่ฮะ
ก็ดื้ออยู่อะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ชื่อน้องเพชรนะครับทุกคนเพชรเล่นไอจีไหมปกติ
<laughs> เล่นครับผม
ไอจีเพชรอะไรอะพี่จำไม่ได้ส่งใน LINE อยู่ใช่ไหม
ใช่ฮะ
ส่งใน LINE อยู่สะกดหน่อยเร็วเดี๋ยวพี่ไปขึ้นให้
arizo.na57
โอเค อะ
อาริโซนา57
ใช่ไหมมั่นใจ
นี่ไง
<laughs> โอเค
<laughs> โอเคนะไม่เห็นหรอกให้พี่เขาขึ้นให้
<laughs> เอ อ เออปกติก็อัปเดตไอจีอยู่ปกติใช่ไหม
<laughs> ก็อัปเดตอยู่ครับเล่นเล่น
ก็คือเล่นบ่อย
story วันนี้ก็ลง story
อืมแล้วการมาประกวดครั้งนี้หวังไหมหวังว่าตัวเองจะชนะไหม
ก็นิดนึงฮะ ก็ไม่ได้มากมายแต่ก็หวังอยู่นะ
ก็เออ
หวังหวัง
ก็ต้องหวังแหละ
หวังแหละก็เรามาขนาดนี้แล้วก็ต้องหวังแหละ
อะไร
<laughs> ถ้าตอนแรกไม่ทำอะไรขนาดนี้ก็จะไม่หวังแต่ตอนนี้ไม่ทำอะไรขนาดนี้แล้วก็ต้องหวังแหละ
<laughs> เออมันก็ต้องทำเนาะทั้งวันขนาดเนี้ย
<laughs> ใช่ฮะ
ทั้งวันขนาดนี้มันก็ต้องหวังแหละอะไรอย่างงี้เพราะว่าเผื่อว่าแบบ
ใช่
เผื่อมงเป็นเดือนขึ้นมา ก็แบบเออนะเราจะมีแบบ bio ประดับแบบว่าไปไหนมาไหนผมเป็นเดือนมหาลัยครับอะไรอย่างงี้เออเอาสิ
เรียนมหาลัยเลยไม่ใช่เรียนคณะด้วย
<laughs> แต่น่ารักมากเลยน่ารักมากน่ารักทุกคนเลยเด็กๆน่ารักทุกคนเลยนะครับทุกคนก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยนะครับ การประกวดดาวเดือนนี้เขาประกวดอยู่ที่ มหาลัยราชภัฏอุดรธานีนะครับแต่ตรงนี้ก็คือเป็นระดับคณะก่อนแล้วก็ใครที่ชนะระดับคณะแล้วเนี่ยถึงจะสามารถที่จะไปต่อระดับ มหาวิทยาลัยได้มหาวิทยาลัยได้อะไรแบบนี้นะฮะ ตอนนี้ก็คือน้องผู้หญิงอีก2คนเนี่ยผู้หญิงคนหนึ่งไปอยู่ไหนแล้ว
ดีนั่นแหละ
อ้าวเหรอโอเคไม่เป็นไรนะครับก็รอน้องๆถ่ายรูปเสร็จแล้วเขาจะไปถ่ายรูปรวมนะครับแล้วก็ค่อยจะแยกย้ายกันกลับบ้านส่วนวัน audition น้องๆเนี่ยเป็ดไม่รู้ว่าเป็ดจะได้มีเวลามาถ่ายอะไรให้เห็นไหมแต่ว่าวัน audition เนี่ยถ้ามีเวลาก็จะมาถ่ายให้ดูเนาะ แต่ว่าถ้าไม่มีเวลาก็ตามนั้นนะครับเพราะว่าวันนี้เป็ดมาช่วยน้องๆแต่งหน้าเฉยๆซึ่งไม่รู้ว่าผลงานแต่งหน้าเป็ดมันเป็นยังไงหรือเปล่า เนี่ยก็โอเคนะ เนี่ยแต่งหน้าทำผมเห็นไหมหล่อหล่อจะตายเห็นไหมเออเห็นไหมแต่ละคน <laughs> เอาพี่ถามหน่อยแบบว่าแบบคือเคยเซ็ตผมแบบจริงจังจริงจังแบบของตัวเองบ้างไหม
ผมเคยเซตนะครับใช้สเปรย์เซตแต่ไม่ชอบอยู่ดี
ก็คืออยากให้มันเป็นธรรมชาติธรรมชาติเป็นทรงไป
ใช่ฮะ
อืมหัดเซตนะอยู่มหาลัยอะ